สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการซ่อนหลอน พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องราวลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในทุกมุมมืดของชีวิต ค่ำคืนนี้เราจะมาพูดคุยกันในบรรยากาศของสถานที่ที่หลายคนรู้สึกกลัว หลายคนรู้สึกไม่สบายใจ เป็นสถานที่ที่เส้นแบ่งระหว่างความเป็นกับความตายอยู่ใกล้กันแค่เอื้อม สถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังงานมากมาย ทั้งความเจ็บปวด ความหวัง และความสิ้นหวัง ใช่แล้วครับคุณผู้ฟัง วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลครับ แค่พูดชื่อขึ้นมา บรรยากาศก็เปลี่ยนไปเลยใช่ไหมครับ โรงพยาบาลในตอนกลางวันอาจจะดูวุ่นวาย แต่ในยามค่ำคืนที่ความเงียบเข้าปกคลุม บรรยากาศมันวังเวง เย็นยะเยือกอย่างน่าประหลาด ทางเดินยาวๆ มีเพียงแสงไฟสลัวสลัว ห้องพักผู้ป่วยที่ปิดเงียบ เราไม่มีทางรู้เลยว่า เบื้องหลังประตูแต่ละบานมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่บ้าง เรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ถูกส่งมาจากคุณผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งครับ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณ10 ปีก่อน เป็นประสบการณ์ตรงของลูกพี่ลูกน้อง2คน ที่ต้องเข้าไปนอนในโรงพยาบาลพร้อมๆกัน ผมขออนุญาตเปลี่ยนชื่อตัวละครในเรื่องเพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับ โดยจะขอเรียกผู้เล่าเรื่องว่าคุณมุก และน้องสาวของเธอชื่อว่าไมค์ครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้น เมื่อคุณมุกและน้องไมค์ป่วยในเวลาไล่เลี่ยกัน จนต้องแอดมิดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง โชคดีที่ทางโรงพยาบาลมีห้องพิเศษแบบเตียงคู่ว่างพอดี ทั้งสองคนก็เลยได้นอนพักในห้องเดียวกันครับ คุณผู้ฟังลองจินตนาการตามนะครับ ห้องสี่เหลี่ยมขนาดค่อนข้างใหญ่ มีเตียงผู้ป่วย2เตียงตั้งอยู่คนละฝั่ง เตียงหนึ่งเป็นของคุณมุก อีกเตียงเป็นของน้องไมค์ ในห้องมีห้องน้ำในตัว และที่ริมระเบียงก็มีโซฟาสีเบจยาวๆ1ตัวสำหรับญาติผู้ที่มาเฝ้าไข้ ดูเผินๆก็เป็นห้องพักที่สะดวกสบาย และน่าจะปลอดภัยใช่ไหมครับ ในคืนแรกนั้น คนที่มาเฝ้าไข้ ก็มีอาม่าของพวกเธอ ซึ่งจะคอยดูแลฝั่งของคุณมุกเป็นหลัก และก็มีพี่คนงานที่บ้านอีกหนึ่งคน ผมจะขอเรียกเธอว่าพี่แป๋วนะครับ พี่แป๋วก็จะนอนเฝ้าดูแลอยู่ฝั่งของน้องไมค์ คืนนั้น ทุกอย่างดูปกติดีครับ อาม่านอนบนเตียงเสริมข้างๆเตียงคุณมุก ส่วนพี่แป๋วก็นอนหลับอยู่บนโซฟาเบดตัวนั้น ทุกคนต่างอ่อนเพลียและหลับไหลไปอย่างรวดเร็ว คุณมุกเล่าว่าเธอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกช่วงก็เป็นช่วงค่ำๆแล้วครับ ด้วยความเพลียและฤทธิ์ยาที่หมอให้ เธอก็เลยพลอยหลับไปอีกครั้ง เวลาผ่านไปจนดึกสงัด น่าจะประมาณ 2:00 นได้ คุณมุกสะดุ้งตื่นขึ้นมาครับ ไม่ใช่เพราะเสียงนาฬิกา แต่เป็นเพราะเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแปลกๆที่ดังขึ้นมาในความเงียบ เธอค่อยๆปลือตาขึ้นมา และภาพที่เห็นก็ทำให้เธอต้องคิ้วขมวดด้วยความสงสัย เธอเห็นอาม่าของเธอ กำลังปลอบน้องไมค์ที่นั่งร้องไห้จนตัวโยนอยู่ข้างเตียง สภาพของน้องสาวในตอนนั้นคือหน้าตาแดงกล่ำ เปรอะเปื้อนไปด้วยคราบน้ำตา คุณมุก ที่ยังงัวเงียอยู่ ก็เลยเอ่ยปากถามขึ้นมาด้วยความเป็นห่วง อ้าวอาม่า นั่นน้องเป็นอะไร จะไปไหนกันดึกๆดื่นๆ อาม่าหันมามองคุณมุกแวบหนึ่ง ก่อนจะหันไปพูดกับน้องไมค์ด้วยน้ำเสียงเรียบๆ แต่แฝงความเด็ดเดี่ยวว่า ไมค์ ไปนอนรออยู่ที่โซฟาก่อนไปลูก จากนั้นอาม่าก็หันมาตอบคุณมุกด้วยน้ำเสียงที่พยายามจะทำให้เป็นปกติที่สุด ไม่มีอะไรหรอกมุก น้องฝันร้ายน่ะ นอนต่อเถอะลูก เดี๋ยวคืนนี้อาม่านอนเตียงนี้เอง คุณมุกได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกแปลกใจ แต่ด้วยความอ่อนเพลียและยังงงๆกับสถานการณ์ เธอก็ไม่ได้ซักถามอะไรต่อ แล้วก็พลอยหลับไป โดยที่ไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจของอาม่าในคืนนั้น คือการเอาตัวเองเข้าไปเผชิญหน้ากับบางสิ่งโดยตรง หลังจากนั้นไม่นานนัก คุณมุกก็ต้องตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะเสียงร้องไห้ของน้องไมค์ที่ดังขึ้นอีก และเรื่องราวในฝั่งของน้องไมค์ที่เธอเล่าให้ฟังในภายหลังมันเป็นแบบนี้ครับ น้องไมค์เล่าว่าในคืนเกิดเหตุ หลังจากที่เธอหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก ดังมาจากมุมห้อง ตรงโซฟาที่พี่แป๋วนอนอยู่ ตอนแรก เธอก็คิดว่าเป็นเสียงพี่แป๋วขยับตัว หรือละเมอ แต่เสียงมันดังอยู่นานผิดปกติ ด้วยความสงสัย น้องไมค์เลยค่อยๆลืมตาขึ้นมามอง และวินาทีนั้นเองครับ ที่เธอได้เห็นภาพที่จะติดตาเธอไปตลอดชีวิต เธอบอกว่าเธอมองไปที่โซฟา เห็นพี่แป๋วนอนหลับอยู่ปกติ แต่สิ่งที่ไม่ปกติ คือ บนศีรษะของพี่แป๋วมีหัวของเด็กคนหนึ่งวางอยู่ครับ เป็นหัวของเด็กผู้ชายที่กำลังจ้องมองมาที่เธออย่างตาไม่กระพริบ น้องไมค์ก็ตกใจแทบสิ้นสติ ตอนแรกเธอก็พยายามคิดในแง่ดีว่า เอ๊ะ หรือจะเป็นลูกของญาติผู้ป่วยห้องอื่นแอบเข้ามาเล่น แต่ในห้อง VIP ที่ปิดล็อกอยู่เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ แล้วเธอก็มองเห็นชัดขึ้น ร่างของเด็กคนนั้นมันโปร่งแสงครับคุณผู้ฟัง โอเค ชัดเลย นี่มันไม่ใช่คนแล้ว น้องไมค์กลัวจนทำอะไรไม่ถูก เธอรีบหลับตาปี พยายามข่มตานอนต่อ แต่แปลกมาก เธอบอกว่ายิ่งหลับตา ภาพของเด็กคนนั้นมันกลับยิ่งชัดเจนขึ้นในหัว เหมือนถูกบังคับให้ต้องโฟกัสไปที่สิ่งนั้น น้องไมค์เริ่มรู้สึกตัวว่าตัวเองขยับตัวไม่ได้ อาการที่พวกเราเรียกกันว่าผีอำนั่นแหละครับ เธอพยายามสวดมนต์ในใจ นึกถึงบทสวดอะไรได้ก็ท่องไปมั่วซั่ว นะโมตัสสะอิติปิโส แต่ยิ่งสวดเงามืดนั้นก็ยิ่งชัดขึ้น จากที่มีแค่หัว คราวนี้ เงามืดนั้นค่อยๆลุกขึ้น ยืนเต็มร่างบนร่างของพี่แป๋วที่กำลังหลับไหล แล้วมันก็หันมามองที่น้องไมค์ก่อนจะ หัวเราะออกมาครับคุณผู้ฟัง น้องไมค์บอกว่ามันไม่ใช่เสียงหัวเราะที่มีเสียงออกมานะครับ แต่มันเป็นภาพที่เห็นได้ว่าเด็กคนนั้นกำลังอ้าปากหัวเราะอย่างสนุกสนาน แต่มันกลับทำให้เธอขนหัวลุกยิ่งกว่าเดิม แล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็เกิดขึ้น เด็กคนนั้นค่อยๆก้าวลงจากโซฟา แล้วเดินตรงมาที่เตียงของเธอ ช้าๆทีละก้าว ทีละก้าว เมื่อมาถึงที่ข้างเตียง มันหยุดยืนนิ่ง แล้วก็ทำท่ายกมือขึ้น เหมือนกำลังกำอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นอยู่ในอากาศ แล้วก็ปา สิ่งนั้นใส่ร่างของน้องมายอย่างแรง วินาทีที่ของสิ่งนั้นกระทบตัว น้องมายบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนร่างกายแข็งเป็นหินไปเลยครับ ชาไปทั้งตัว ขยับไม่ได้เลยแม้แต่ปลายนิ้ว ความกลัวทั้งหมดประดังประเดเข้ามาจนแทบจะคลั่ง และในเสี้ยววินาทีสุดท้ายที่พอจะรวบรวมสติได้ เธอเปล่งเสียงทั้งหมดที่มีตะโกนออกมาว่า มาม่า ช่วยด้วย มาม่า และพอสิ้นเสียงคำว่าช่วยด้วย ร่างของน้องไมค์ก็หลุดจากอาการตัวแข็งทันทีครับ เธอเด้งตัวลุกขึ้นมานั่งหอบหายใจ แต่ภาพตรงหน้าก็ยังเหมือนเดิม เด็กคนนั้นยังคงยืนอยู่ที่ข้างเตียง จ้องมองเธออยู่ มาถึงจุดนี้น้องไมค์ทนไม่ไหวแล้วครับ เธอนั่งร้องไห้โฮออกมา ร้องไปพูดไปว่า ไม่เอาแล้ว อยากกลับบ้าน หนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว ไม่เอา และนั่นคือช่วงเวลาที่เชื่อมต่อกับที่คุณมุกตื่นขึ้นมาเห็นนั่นเองครับ และหลังจากอาม่าพาน้องไมค์ไปสงบสติอารมณ์ที่โซฟาแล้ว ก็มาถึงเหตุการณ์ของอาม่า ผู้ซึ่งที่เข้าไปนอนบนเตียงเจ้าปัญหาเตียงนั้นแหละครับ คุณผู้ฟังคิดว่าเรื่องนี้จบแค่นี้ใช่ไหมครับ ยังครับ นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมดของคืนนั้น หลังจากที่อาม่าล้มตัวลงนอนแทนที่หลานสาว ท่านหลับไปได้เพียงชั่วครู่เดียวเท่านั้นครับ ก็ต้องสะดุ้งตื่นสุดตัว อาม่ารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ใต้เตียง และสิ่งนั้นกำลังถีบเตียงจากข้างใต้อย่างรุนแรง มันเป็นการตอบโต้โดยตรงและเกลี้ยกล่อมาก เหมือนไม่พอใจอย่างมากที่มีคนมานอนทับที่ของมัน วินาทีนั้นความอดทนของอาม่าก็หมดลงครับ อาม่าลุกพรวดขึ้นมาแล้วพูดกับตัวเองว่า เออ ไม่นอนแล้ว คืนนี้จะไม่นอนแล้ว จากนั้นอาม่าก็เดินไปหยิบประคำในกระเป๋าเดินทาง แล้วก็มานั่งสวดมนต์ที่โซฟาตั้งแต่ตอนนั้น ลากยาวไปจนถึงเช้า และนี่แหละครับคือเหตุผลที่ในตอนเช้า คุณมุกถึงได้เห็นภาพอาม่านั่งสวดมนต์อยู่ที่โซฟานั่นเองครับ หลังจากที่ผมเล่าเรื่องราวในฝั่งของน้องไมค์และอาม่าไป คุณผู้ฟังหลายคนคงจะขนลุกไปตามๆกัน แค่นี้ก็สยองมากพอแล้วใช่ไหมครับ พอวันรุ่งขึ้นบรรยากาศภายในห้องก็ยังคงคุดคู้ จนกระทั่งน้องไมค์เป็นคนทำลายความเงียบขึ้นมา น้องไมค์พูดกับอาม่าและคุณมุกด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่า ที่ตรงโซฟา ตรงที่พี่แป๋วนอน มีอยู่หนึ่งตน แล้วก็ใต้เตียงหนูมีอีกหนึ่งตน เขานอนอยู่ใต้เตียง เขาทำอะไรเราไม่ได้หรอก แต่เขาจะพยายามก่อกวนเราตลอดเวลา คุณผู้ฟังครับ สรุปว่าในห้องพิเศษห้องนั้น มันไม่ได้มีแค่4ชีวิต แต่มีผู้ที่อยู่ร่วมห้องที่มองไม่เห็นอีกถึง2ตนด้วยกัน หนึ่งในนั้นคือเด็กที่ปรากฏตัวให้เห็น และอีกหนึ่งคือสิ่งที่อยู่ใต้เตียง มีพี่แป๋วคนเดียวที่ไม่ได้รับรู้อะไรเลย หลับสบายตลอดทั้งคืน หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาล ครอบครัวของคุณมุกก็ได้มานั่งคุยกันถึงเรื่องนี้อย่างจริงจัง และมันก็นำไปสู่ความเชื่อประจำตระกูลของพวกเธอครับ เป็นความเชื่อที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องเตียงเช่า ผมต้องขอขอบคุณคุณมุกอีกครั้งที่ส่งเรื่องราวสุดระทึกนี้เข้ามา ฟังจบแล้วผมมีหลายประเด็นที่อยากจะชวนคุณผู้ฟังคุยกันเลยครับ ประเด็นแรกเลยก็คือเรื่องของสถานที่โรงพยาบาลครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้น มันเป็นสถานที่ที่มีพลังงานบางอย่างวนเวียนอยู่จริงๆครับ ในทางจิตวิทยาคือความรู้สึกเปราะบาง อ่อนแอ ไม่ปลอดภัยของเราเองเมื่อต้องเจ็บป่วย แต่ในทางความเชื่อที่นี่คือจุดตัดของภพภูมิ มีทั้งคนที่หายป่วยกลับบ้านไป และมีทั้งคนที่จากไปจากที่นี่ มันจึงไม่แปลกเลยที่จะมีเรื่องราวทำนองนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง โดยเฉพาะกับ ห้องพิเศษ ที่มักจะเป็นห้องมุม หรือห้องที่เคยมีประวัติอะไรบางอย่างมาก่อน ประเด็นที่2คือลักษณะของสิ่งที่มองไม่เห็นครับ ในเรื่องนี้มีถึง2รูปแบบ 1คือเด็กโปร่งแสง การปรากฏตัวของวิญญาณเด็กมักจะสร้างความรู้สึกที่ซับซ้อนนะครับ บางครั้งก็ดูน่าสงสาร แต่บางครั้งก็น่ากลัวอย่างในเรื่องนี้ ส่วนอีกตนหนึ่งที่อยู่ใต้เตียง อันนี้น่ากลัวไปอีกแบบนะครับ การไม่เห็นตัวตน แต่รับรู้ได้ถึงการคุกคามทางกายภาพ การถีบเตียง มันคือการก่อกวนที่รุนแรง และสร้างความหวาดผวาได้อย่างมหาศาลเลย และประเด็นที่ผมอยากจะพูดถึงเป็นพิเศษในเรื่องนี้ ก็คือบทบาทของอาม่าครับ การตัดสินใจของอาม่าในการเข้าไปนอนที่เตียงของน้องมายแทนนั้น มันไม่ใช่แค่การปลอบขวัญหลานนะครับ แต่มันคือการกระทำที่กล้าหาญและเสียสละอย่างที่สุด ท่านเอาตัวเองเข้าไปเป็นเป้าหมายแทน เพื่อปกป้องหลานสาว และมันแสดงให้เห็นถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ และความแข็งแกร่งของหัวใจที่น่าเคารพจริงๆครับ และมันก็นำไปสู่ประเด็นสุดท้ายที่ผมว่าน่าสนใจที่สุด และเป็นที่มาของชื่อตอนในวันนี้ ก็คือ ความเชื่อเรื่องการเช่าเตียงของบ้านคุณมุกครับ คุณมุกเล่าปิดท้ายว่าที่บ้านของเธอมีความเชื่อสืบต่อกันมาว่า เวลาที่เราต้องไปนอนค้างอ้างแรมในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม โรงพยาบาล หรือบ้านพักต่างจังหวัด สถานที่เหล่านั้นอาจจะมีเจ้าของที่เดิมอยู่แล้ว เตียงที่เราจะนอนอาจจะเป็นที่นอนประจำของเขา ดังนั้นการที่เราไปนอน ก็คือการไปนอนทับที่ของเขานั่นเองครับ ซึ่งอาจจะทำให้เขาไม่พอใจและออกมาก่อกวนเราได้ เหมือนกับที่น้องมายเจอนั่นแหละครับ วิธีแก้เคล็ดของบ้านคุณมุกก็คือ ก่อนจะล้มตัวลงนอนในคืนแรก นั้นก็คือให้เตรียมเงินจำนวนหนึ่ง ไม่ต้องมากครับ อาจจะเป็น 10-20 บาท หรือ100 บาทก็ได้ แล้วนำเงินนั้นไปวางใต้หมอน จากนั้นให้พนมมือแล้วพูดในใจหรือว่าพูดเบาๆว่า เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของเตียง เจ้าของห้องคนเก่าคนแก่ ลูกชื่อ บอกชื่อและนามสกุล ขออนุญาตมาพักชั่วคราวเป็นเวลากี่คืน เงินจำนวนนี้ลูกขอเอาไว้เป็นค่าเช่าที่นอน ขอให้ลูกนอนหลับฝันดี อย่าได้มีสิ่งใดมารบกวนเลย เมื่อลูกกลับไปแล้ว ก็ขอเชิญท่านกลับมาพักผ่อนที่ที่ของท่านตามเดิม ความเชื่อนี้บอกว่าเมื่อเราเช่าเตียงของเขาแล้ว เขาจะไม่สามารถขึ้นมาบนเตียงเราได้อีก แต่เขาจะต้องไปอยู่ใต้เตียงแทนครับ ซึ่งจะทำให้เขาไม่สามารถรบกวนเราได้โดยตรง ฟังดูแล้วก็ตรงกับที่น้องมายพูดเป๊ะเลยใช่ไหมครับ ที่ว่ามีอีกตนหนึ่งนอนอยู่ใต้เตียง มันเป็นความเชื่อที่อยู่บนพื้นฐานของความเคารพครับคุณผู้ฟัง การแสดงความนอบน้อมต่อสิ่งที่มองไม่เห็น การขออนุญาต มันคือการแสดงออกว่าเราไม่ได้มาเพื่อลบหลู่ แต่มาเพื่อขออาศัยเพียงชั่วคราว ซึ่งผมมองว่ามันเป็นกุศโลบายที่ดีมากๆเลยนะครับ อย่างน้อยที่สุด มันก็สร้างความสบายใจให้กับเราได้ในระดับหนึ่งสำหรับค่ำคืนนี้เรื่องราวของเตียงเช่า จากคุณมุกและน้องไมค์ก็คงจะทำให้คุณผู้ฟังหลายท่านต้องหันไปมองใต้เตียงของตัวเองกันบ้างแล้วนะครับ มันสอนให้เรารู้ว่าในทุกๆที่ที่เราไป อาจจะมีใครบางคนอยู่ก่อนแล้ว และการที่เราแสดงความเคารพต่อพวกเขา มันอาจจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของเราก็เป็นได้ ก่อนนอนคืนนี้อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระกันนะครับ และถ้าหากคุณผู้ฟังต้องไปนอนในที่ที่ไม่คุ้นเคย ลองนำวิธีเช่าเตียงไปใช้ดูก็ไม่เสียหายนะครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการซ่อนหลอนก็หมดลงแล้วครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่เป็นเพื่อนกันในค่ำคืนนี้ หากคุณมีเรื่องราวลี้ลับที่น่าขนลุกที่อยากจะแบ่งปัน คุณผู้ฟังสามารถส่งเรื่องราวมาที่เพจ Facebook หรือ TikTok รายการซ่อนหลอน กลับมาพบกับผมและรายการซ่อนหลอนได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ